ไอเราก็ชอบล้อล้นๆซะด้วยสินะล้อล้นมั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 นเท่นะขับไปไหนแล้วมันดูแบบ ขวางหูขวางตารถชาวบ้านดีอะนะแบบวิ่งแล้วมันเต็มเลนมันดูเท่มันดูใหญ่นะฮะล้อล้นๆใหญ่ๆ เวลาคุยกับชาวบ้านมันจะมีพื้นที่ในการคุยเฮ้ยขับรถเกะกะชาวบ้านเขาเอาเปรียบเขารถเลี่ยมๆไม่เอาไม่ชอบขี้ลงขี้เลนต้องขึ้นไปให้มันรู้ว่านี่ฟอร์ดดุดันไม่เกรงใจใครล้อหลังนี่นะต้องล้นๆ แล้วหินมันจะได้ดีดดีดใส่รถหลัง เออมันมันต้องเป็นแบบนี้มันดูมันดูเท่ล้อต้องล้น Raptor ใหญ่อยู่แล้วไม่พอต้องใหญ่อีกเอาล้อมันทางๆขึ้นไปยืนเหยียบได้เหมือนเคยเห็นไหมเหยียบได้เลยแต่แต่ยังไงได้อะมัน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 ผิดกฎหมายนะตำรวจก็กวนขนส่งก็เรียกปรับนะสุดท้ายลูกค้ามาใส่คิ้วล้อครับ นี่ คิ้วล้อใหญ่ๆคิ้วล้อ Raptor แบบเดิมนะครับก็คือครอบทับเดิมไปเลยจุดยึดทุกอย่างตำแหน่งเดิมหมดนะครับนี่ฮะตำแหน่งเดิมหมดนะครับทำสีเป็นสีออกเทาดำมันๆด้านๆแบบสีคิ้วล้อเดิมๆของ Raptor ส่วนด้านท้ายนี่ฮะก็คือยึดกับตำแหน่งตัวเดิมจุดยึดน็อตก็คือตำแหน่งตัวเดิมนะฮะมีความพอดีพอดีหน่อยเห็นไหมอ่านี่ครับติดตั้งไม่ยากครับติดตั้งง่ายซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะรูปทรงไม่เลอะเทอะไม่ดูเกะกะเกินไปก็คือเหมือนคิ้วล้อเดิมๆก็แค่อ้วนแค่ป่องมาหน่อยนะฮะ ไม่ตัดแต่งตัวรถจุดยึดอะไรคือเดิมๆนะฮะ เบื่อเบื่อก็ถอดออกได้ถ้าอยากจะได้ใบสั่งนะมันจะได้มีพื้นที่ในการคุยเล่าเรื่องกับเพื่อนๆเฮ้ยกูเดือนนี้กูได้ใบสั่งประมาณห้าใบเว้ยเป็นไงเท่ไหมวะใบสั่งกูห้าใบเว้ยพวกล่าสุดพวกขับตามตูดถ่ายรูปเอาตังค์อีกโอ้โหอะไรไงมันได้มีพื้นที่ในการคุยนะอ่ะฝากไว้อีกหนึ่งคันนะ อยากจะซื้อก็ติดต่อมาบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับช่วงนี้เพจปลอมมันเยอะ ระวังด้วยนะเพจปลอมนะระวังไว้แค่นี้แหละจากราชนะนะ ฝากคิวรอไว้ด้วยนี่